What you say, honey?
I said, Swear, you look beautiful.
What สวย
My menu.
<laughs> Your menu สวย
Yes.
โอ้ยอย่าสวยว้าวอย่าสวยอืมก็จะแซ่บแผลคุณทิม เนาะชัวร์แซ่บแซ่บเนาะ
Going to be, yeah.
ว้าว หอม smell good yeah สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก มาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ทุกคนคุณทิมเฮ็ดกับข้าวเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เราบ่กินสลัดเด้นี่ อาหารแลงเราไม่กินสลัด What what menu today?
Pasta.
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 ว้าว
Hmm?
เฮ็ดพาสต้ากินอู้
Hot.
ฮ้อนฮ้อน What that?
What?
เอาบ่ได้ลูก
All the sauce to go.
Yeah.
Yes. Mm.
มื้อนี้บ่กินสลัดคุณทิม This have to put together. This mushroom.
Yeah.
อันนี้คือเป็นเห็ดกระป๋องที่เราสิใส่ส่วนผสมเนาะค่ะเนาะเป็นมะเขือเทศ อืม
Tomato.
Yeah, and uh
Pasta.
sauce.
Yeah. Sauce pasta.
ซอสพาสต้าเมนูคุณทิมมื้อนี้ค่ะทุกคนต้องเฮ็ดพาสต้ากิน Beautiful, yeah. Yeah.
Yes.
ใส่หลายแท้ You put too much ค่ะเนาะ
Mm.
บรรยากาศมื้อนี้แดดจ้าฮ้อนค่ะทุกคน หลังจากที่กลับมาจากพาคุณทิมไปตัดผมเนาะค่ะเนาะคุณทิม cut hair today เนาะ
Yes.
You look handsome คุณทิม
I always look handsome. Not just haircut.
<laughs> ว่าแต่ชม <laughs> ฉันหล่ออยู่แล้วว่าสัน <laughs> อาร์ เอฟ ซี
What?
เอฟ ซี คุณทิมหล่อหรือเปล่า คุณทิมหล่อไหม คุณทิม handsome เอฟ ซี <laughs> เราเฮ็ดพาสต้าค่ะทุกคนค่ะอะอาหารแลงเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ไม่กินสลัด อืม ถามว่าให้ซอยบ่บ่ให้ซอยบ่ให้ยายเพ็ญยุ่งนำเลยเนี่ยบ่ให้ไปยุ่งนำเลยเราสิเฮ็ดให้กินว่าซั่นว่า สบายบ่ค่ะทุกคนยายเพ็ญเป็นเมียฝรั่งที่สบายมาก <laughs> เนาะ
What?
You are wife <laughs> really good. Husband just cook for wife. Yeah, and he cook for him. Why not have to cook for him?
Yeah.
Mm, I really good husband. I have you <laughs> husband. I really good. Not work. เนี่ยบ่ได้เฮ็ดให้เรากินดอกแต่ทุกคนแต่จังซี่แหละนี่ เพราะว่าเราเป็นคนมาเฮ็ดกับข้าวคือกันเนาะค่ะเนาะเราใช้ชีวิตอยู่ซาอุดิอาระเบียเราก็เฮ็ดกินเองเราเราบ่ค่อยอ่ะซื้อกินได้อยู่ซาอุเนาะค่ะนี่ Time you stay Saudi Arabia you only cooking เนาะ you not buy.
Yeah, only cooking.
อืมแล้วตอนเราเฮ็ดงานอยู่ซาอุนี่ เราสิเฮ็ดกินแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะเฮ็ดกินเองบ่บ่ซื้อกิน น้อยนัก
Yeah, once in a while, maybe buy pizza
แม่นถ้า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 เราอยากกินพิซซ่าเราก็จังซื้อ
or, or K F C.
Yeah, because uh, when you call me, you you only say you cooking อืม
Yes.
ไปซื้อไปช้อปปิ้งซื้อกับข้าวกับน้ำมาแล้วก็เฮ็ดกินเอง โอ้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 เราเรามาเฮ็ดกินอยู่แล้วก็สิคือคือยายเพ็ญนี่แหละเนาะสมมติว่า อาหารเฮาแม่นบ่ถ้าคนอื่นเฮาเฮาเฮามั่นใจฝีมือเฮาเฮามักกินฝีมือเฮาถ้าถ้าคนอื่นเฮ็ดให้กินจังซี่เฮาอาจจะบ่ชินกับรสชาติฝีมือคนอื่นจังซี่แหมค่ะทุกคนค่ะ มักฝีมือเจ้าของมากกว่าประมาณนี้เนาะค่ะเนาะค่ะก็สิคือกันนี่แหละเราเลยเราเลยเฮ็ดกินเองสิเฮ็ดให้เราว่าไม่ต้องจะทำเองว่าซั่นว่า เธอรอกินว่าซั่นแต่เบิ่งออกมาสิเป็นจั่งใดสีสีสวยมากมื้อนี้ก็ไปซื้อเอ่อของอยู่ของกินนำเนาะค่ะเนาะแล้วก็พาเราไปตัดผมแล้วก็ไปกินข้าวเที่ยงอยู่นอกบ้านค่ะ อันนี้คืออาหารแลงเนาะค่ะเนาะเตรียม เตรียมไว้กินแลง How how many year you you work in Saudi Arabia คะเนี่ย
Seventeen years.
ถามแล้วว่าเฮ็ดงานอยู่ซาอุดิอาระเบียจักปีสิบเจ็ดปีเนาะค่ะเนาะเราเฮ็ดงานอยู่ซาอุสิบเจ็ดปี แล้วก็เฮ็ดกินเองแบบนี้ Only you cooking like this เนี่ย
Mm, yeah.
เฮ็ดกินเองสิบเจ็ดปี ที่เราเฮ็ดงานอยู่พุ่นเนาะค่ะเนาะ เราเฮ็ดงานอยู่ซาอุก่อนที่สิพ้อยายเพ็ญอีก อืม ก่อนสิพ้อยายเพ็ญอีก Too hot.
Yes, I cannot turn on fan because make fire bad.
Really?
<laughs>
I know. อืม ใช้เวลาโดนเติบอยู่เด้อนี่ ซั่วเส้นมันสิสุกเนาะก่อนเนาะ ต้องต้มจนสุก อืม อันนี้ก็หอมละมุนละไมเลย วิลลี่หอม อืม เนี่ยโดนๆเราเราสิเฮ็ดเมนูนี้เนาะค่ะเนาะ Long time เนาะค่ะนี่ you not cook this menu.
Yeah, yeah, yeah. Well, I never cook like this.
อืม โดนๆสิเฮ็ด Really really ฮ้อน มื้อนี้ฮ้อนอีหลีค่ะทุกคนค่ะ ฮ้อนแต่เช้าเลย แล้วก็บรรยากาศฮ้อนแบบนี้แดดจ้าแบบนี้หลายมื้อเลยเด้ Have rain today or not?
No.
No. บ่มีฝน <laughs> มื้อนี้บ่มีฝน No rain. Mushroom. I want to try mushroom. อืมอร่อย
Yes.
อืม I never eat
Stir pasta.
never eat mushroom like this before.
What, from iron?
อืม From I mean uh, not cook ไหม
They cooked already.
Yeah.
Just have to be cut.
I think นี่ already. Yeah. เนี่ยอืมสิหมอใหญ่แต่น้องบัดเอง
Okay, stop that one.
เฮ็ดได้แล้วค่ะทุกคนสุกแล้ว ซอสมะเขือเทศ ใส่เป็นกระป๋องเลย คนเทกับฮ้อนหลาย really hot ว้าว smell good หอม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  Put all. Oh my god. Wow. Yeah. หอม Really really beautiful. อร่อย อร่อย อุ้ยน่ากินมากทุกคน <laughs> น่ากินมาก <laughs> แต่ก็เสียวเอ่อ หกกรณีใส่เนาะค่ะเนาะ
Okay, that need to
Yeah.
take
โอเค ว้าว
water out.
ฮ้อน ฮ้อนฮ้อน โอ้ yeah. มีแล้ว
Just sit in here. And see.
เต็มกระทะพอดีค่ะทุกคนค่ะ เต็มกระทะพอดี หลายแห้ง <laughs> จะได้กินหมดเนาะเนาะ แต่ว่าเมนูคุณทิมเนี่ย มันเฮ็ดแซ่บเลยค่ะทุกคนค่ะมันเป็นคนที่เฮ็ดกับเขากับข้าวแซ่บ เนี่ย I tell เอฟ ซี you cook อร่อย you cook all menu you cook อร่อย
It smell home, I know that.
Yeah แล้วก็หอมมาก ใช่ Yes อร่อย อืม
Oh, I know what I wanted to put. A couple of chili to make it a little bit pep, yeah?
What? Yeah.
You have?
Yeah, I have. I buy today. You need some?
Yeah, give me just
Okay.
two.
คุณทิมสิใส่พริกพร้อมมาทุกคน แต่ว่าแซ่บแซ่บอร่อยอันนี้
Just, yeah.
How many?
Just two. Two.
มันแซ่บแล้ว แต่ว่าคุณทิมอยากให้มีเผ็ดหน่อยนึงว่าสั่น <laughs> หั่นพริกสดใส่ค่ะทุกคนค่ะตอนนี้ ถามยายเพ็ญว่ามีพริกสดบ่พริกแดงเนาะค่ะเนาะยายเพ็ญว่ามี เรากำลังหั่นอยู่ ตอนนี้ใส่ไฟอ่อนๆ เสียของเรา อืม อะไร
Good. You have menu tonight then?
อืม no I not cook <laughs> ยายเพ็ญบ่เฮ็ดกับข้าวค่ะทุกคนมื้อนี้สิกินเมนูกับคุณทิมแล้วค่ะเนาะ กินอาหารฝรั่งแล้วมื้อนี้ยายเพ็ญ Yeah, I eat uh ฝรั่งเมนู today. ใส่พริกหน่อยหนึ่งว่าซ่าน โดนๆเฮ็ดกินแบบนี้ เมนูนี่ ปีหนึ่งนับเทียเลยบ่บ่อยเลยกับทุกคนค่ะ ถึงแม้ว่าคุณทิมสิเป็นฝรั่งก็จริง แต่ว่าคุณทิมก็บ่แม่นว่าสิเฮ็ดอาหารฝรั่ง กินบ่อยมาก เนาะเพราะว่าส่วนมากเราจะกินสลัด คือคือเราคิดอยากอีหลีนะเราจะจะเฮ็ดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราควบคุมน้ำหนัก กับทุกคนเนาะเพราะว่าเราบ่อยากอ้วนเนาะ อืม Ready or not? No?
I don't know. And then I'm gonna put inside the oven and cook with cheese.
อ๋อ good. โอเค
Yeah. Just the longer it sits like this, then all
อืม ซัวอร่อยอ่ะ
all flavor come together, you know, mix.
ว้าว
I gotta see if I got a big pan downstairs. Yes, I know you like this. How many times you try?
ซิม ซิมแล้วซิมอีกฉันรู้ว่าเธอชอบเลยมันแซ่บเนาะค่ะเนาะ
Yeah, but can you taste pepper yet? No.
I think feel
Yeah.
little bit spicy Thai ผัวเมียซิมเดียวซิมอีก ก็ต้องไปอบก่อนเนาะค่ะเนาะยังบ่ทันได้แล้วยังบ่ทันได้ไอ้เบิดขั้นตอนค่ะทุกคนค่ะ อร่อยมาก อืมอืม yeah โอเคว้าว Tell เอฟ ซี
What? Tell 'em what?
come eat come eat come eat อร่อยไหม
Yeah. <laughs> Yeah, Muppy, come eat.
มาพี่มาพี่อร่อยอร่อย
Really?
เนี่ยอะไร Long time eat okay but you know I cannot eat every day.
Oh, I know, I know.
แล้วโดนกินก็โอเคอยู่สิมาให้ให้กินตลอดก็บ่ได้ทุกมื้อทุกคาบก็บ่ได้เนาะน้ำหนักขึ้นค่ะทุกคนค่ะอย่าเป็นกับควบคุมน้ำหนักคือกันเนาะค่ะเนาะ
Well, and you could eat with rice.
อื
From,
ม
yeah.
อ๋อคลิปยาวเนาะค่ะเนาะทุกคนนี่แหละค่ะทุกคนกับเมนู อาหารกินแลงของยายเพ็ญกับคุณทิพย์มื้อนี้เนาะค่ะเนาะอาหารฝรั่ง <laughs> บ่กินอีสานเนาะค่ะเนาะแลงนี่ <laughs> แล้ว เอฟ ซี we have to say goodbye คลิปหน้าพ้อกันใหม่
Yeah.
ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพด้วยค่ะ ขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายคุณทิพย์
Swaddy cup. Goodbye, everyone. Yes, it's hot.
สัวสัวเมนูสิเหลือทุกคนเสียดเปียกหมดฮ้อน
<laughs>
อืมเปิดพัดลมบ่ได้พร้อมเนาะค่ะเนาะแก๊สกะสิดับค่ะ ว้าว Look good เนาะ
It smell good.
Yes. ว้าว สุกแล้ว หน้าตาดูดีมากเลย ว้าวว้าวว้าว This give to your friend.
Yeah.
อืม คุณทิมสิเอาไปฝากหมู่ได้นี่ ถาดนี่ จะไปฝากเพื่อน โอเค close here. อืม เอาไปให้หมู่ เอาไปให้เพื่อนกินด้วย เยอะเกิน เหลือถาดใหญ่ อยู่ในตู้อบ